ก่อนเริ่มรายการ The Question ขอทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากทาง CBNThailand นะครับ ปี 2023 ทำไมเรื่องการบูลลี่ถึงไม่หายไปจากสังคมไทย เมื่อคำว่าแซวเล่นเป็นข้ออ้างเพื่อปกป้องตัวเอง เราจะทำอย่างไร เด็กควรได้รับการปกป้องจากการบูลลี่อย่างไร มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกัน เชื่อว่าหลายคนคงผ่านการถูกตั้งฉายาแทนตัวเองจากคนรอบข้างมาในวัยเด็ก เช่น ดำ อ้วน เตี้ย แว่น สิว หรือสารพัดฉายาที่คนรอบข้างเราเห็นสิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษในตัวเรา
เคยค่ะ เวลาใส่กางเกงพละก็แบบโดนดึงกางเกง หรือว่าเวลาใส่กระโปรงก็เปิดกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
บูลลี่เหรอประจำครับเตี้ย ดำ
ไอ้ผอมบ้างเรียนไม่เก่งบ้าง
ถ้าตอนเรียนก็น่าจะประมาณว่าเขาเหมือนกับเขาเรียกผมว่าประจวดอะไรเงี้ยก็คือหน้าตาไม่ดี
ก็เรื่องรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ล้อๆกันอยู่เหมือนกันนะคะ
วัยรุ่นค่ะ อาจจะเป็นช่วงมัธยม ปวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโดนบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็ ฟัน
หนูเคยโดนบูลลี่ว่าอ้วนแล้วก็อ่อนแอค่ะ ไม่ชอบค่ะ แต่ว่าพอโตมาก็เริ่มชินแล้ว
หากย้อนไปประมาณ 10 ปีก่อน เราอาจมองพฤติกรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความสนิทสนมกับบุคคลนั้นๆ หรือเป็นเพียงการสร้างเสียงหัวเราะทำให้เกิดความสนุกสนาน แต่หากเรามองในสายตาของเด็กในอดีต หรือเด็กในยุคปัจจุบัน จะพบว่าจริงๆ แล้วนั้น เขาอาจไม่ชอบฉายาที่ได้รับ แต่เขากลับไม่กล้าพูดออกมา เพราะคำพูดของคนที่บูลลี่ มักบอกว่าถ้าไม่รักหรือสนิทจะไม่พูดแบบนี้ ยิ่งยุคสมัยที่ระบบออนไลน์สามารถส่งข่าวสารเข้าถึงผู้คนจำนวนมาก การบูลลี่ลักษณะนี้อาจส่งผลกระทบต่อเด็กในระยะยาว เพราะการบูลลี่ในโลกไซเบอร์ หรือไซเบอร์บูลลี่ มันจะคงอยู่ในโลกออนไลน์ตลอดไป มูลนิธิเครือข่ายและครอบครัวเปิดเผยว่าประเทศไทยติดอันดับ 2 ของโลกในปีค.ศ. 2020 รองจากประเทศญี่ปุ่น จากข้อมูลการบูลลี่ด้วยการใช้อักษรผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเราสามารถจำแนกประเภทการบูลลี่ออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ คือ การกลั่นแกล้งทางวาจา การกลั่นแกล้งทางสังคม และการกลั่นแกล้งทางกายภาพ และสถานที่ที่เกิดเหตุเหล่านี้ส่วนใหญ่เริ่มต้นที่สถานศึกษาพบว่าร้อยละ 91.79 เคยถูกบูลลี่นำไปสู่ปัญหาแก่เด็กๆทำให้ไม่อยากไปโรงเรียน ส่งผลต่อการเรียนและความปลอดภัยของเด็กนำไปสู่สภาพจิตใจที่ซึมเศร้า หรือเลวร้ายสุดๆ คือการคิดฆ่าตัวตาย หรือการแก้แค้นจนเกิดโศกนาฏกรรมที่เราเห็นตามข่าวอยู่ในปัจจุบัน จากข้อมูลตรงนี้ทำให้เราได้เห็นว่าปัญหาการถูกบูลลี่นี้ไม่ใช่เรื่องที่เด็กจำเป็นต้องเผชิญและก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้เพียงลำพังได้แน่คำถามคืออะไรคือแรงกระตุ้นของผู้กระทำและทำไมจึงมีผู้ถูกกระทำ และภัยของปัญหานี้รุนแรงแค่ไหน
ต้องพูดก่อนว่าการกลั่นแกล้งกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือคนที่ไปแกล้งคนอื่นเนาะ ฝ่ายที่2คือคนที่ถูกแกล้งก็คือถูกกระทำเนาะก็คือเหยื่อ แล้วฝ่ายที่3ก็คือคนดู มันจะต้องมี3อย่างนี้เสมอ มันจะต้องมีคนคอยเห็นเหตุการณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพบว่าคนที่ไปแกล้งคนอื่นกับคนที่ถูกแกล้งบ่อยๆไม่ค่อยที่จะแบบ เหมือนยอมที่จะถูกแกล้งตลอดอย่างเงี้ยค่ะสองกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีการเห็นคุณค่าในตนเองต่ำเนาะหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า self esteem ต่ำอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าโอเคเขาอย่างคนที่ถูกกระทำเนี้ยไม่มั่นใจในความสามารถตัวเอง กลัวเพื่อนไม่ยอมรับ ถ้าเราปฏิเสธการแกล้งไปมันอาจจะทำให้เพื่อนรู้สึกว่าไม่อยากเล่นด้วยหรือว่ามองว่าการแกล้งเนี่ยคือเขาเล่นด้วยกับเราแล้วเพราะปกติไม่มีใครสนใจเรา มันก็จะทำให้เขาไม่กล้าที่จะยืนหยัดว่าแบบเฮ้ยอย่ามาแกล้งฉันนะหรือว่าฉันไม่ชอบที่เธอทำแบบนี้กับอีกผู้ไปแกล้งคนอื่นเนี่ยก็จะพบว่าจริงๆอ่ะเขามีอะไรบางอย่างในตัวเขานั่นแหละที่เหมือนอาจจะถูกกระทำมา แล้วก็ต้องมาทำกับคนอื่นต่อไปเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเหยื่ออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะไม่มั่นใจอะไรในบางอย่างคือส่วนใหญ่เขาก็เลยจะต้องสร้างความก้าวร้าวหรือว่าความรุนแรงเพื่อที่จะมา protect จิตใจที่มันเปราะบางหรือว่าความอ่อนแออะไรบางอย่างในใจเขาแบบนี้ค่ะ ถ้าจะพูดถึงผลเสียที่คนคนหนึ่งถูกกลั่นแกล้งเนี่ยโอ้โหเยอะแบบเยอะมากมีตั้งแต่แบบ ที่เราคิดว่ามันเล็กน้อยเนาะอาจจะเช่นอะไรละอับอายหรือว่าโอเคไม่อยากไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าบางคนอ่ะมันสามารถต่อไปให้ทำให้เขาเป็นซึมเศร้าได้หรือมันต่อไปอีกทำให้เขาแบบไม่อยากอยู่บนโลกนี้มันจะเล็กน้อยหรือมันจะมากอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นที่ถูกกลั่นแกล้งด้วยว่าเขามีภูมิแค่ไหนหรือว่าเขาจิตใจเขาแข็งแรงหรือว่ามันอยู่ในช่วงที่เขาอ่อนแอหรือว่าเขาไปเจออะไรมาในครอบครัวหรือไปเจออะไรมาในชีวิต
นักเรียนชั้นม.2 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่ลำปลายมาศครับ ชาวบ้านก็เอาร่างน้องขึ้นมาจากน้ำนะครับตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยหรือบาดแผลการถูกทำร้ายนะครับ
ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 31-32 ได้กล่าวว่าจงให้ใจขมขื่นและใจขัดเคืองและใจโกรธและการทะเลาะเถียงกันและการพูดให้ร้ายกับการคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิดและท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าทรงอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราทราบดีว่าพระเยซูเองก็ถูกใส่ร้ายและมีการบูลลี่พระองค์ แม้อยู่บนกางเขนแล้วก็ตาม เพื่อปลดเปลื้องพันธนาการและบาดแผลในใจของเราตามพระสัญญาของพระเจ้า แต่ในสถานการณ์เดียวกันนี้ ทั้งเด็กที่เป็นผู้กระทำและถูกกระทำนั้น อาจเด็กเกินกว่าจะเข้าใจในพระสัญญาข้อนี้ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนที่เคยก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้มาได้ เราควรจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้อย่างไร และมีวิธีใดไหมที่จะยุติปัญหาเหล่านี้
สำหรับเค้กเนาะเค้กมองว่าถ้าเรา จะช่วยเนาะช่วยกันเนาะในเรื่องของการบูลลี่เนี่ยอย่างแรกคือเริ่มจากตัวเราก่อนเนาะอย่างที่สองถ้าเราได้มีโอกาสที่แบบเป็นผู้ใหญ่ในที่นั้นๆก็อาจจะแทรกแซงว่าการกลั่นแกล้งกันไม่ถูกยอมรับนะที่นี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าในบทของพ่อแม่คือเราก็อาจจะต้องไม่มีพฤติกรรมบูลลี่คนอื่นในชีวิตของเราก่อนนะเพราะบางทีลูกพอลูกเห็นลูกก็แบบอ้าวพ่อแม่ทำได้นี่คะซึ่งมันก็อาจจะเป็นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือการบูลลี่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเราดันไปมีบทบาทในสังคมบางสังคมที่เราเป็นผู้ใหญ่ในที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีเด็กที่กลั่นแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะเป็นคนนั้นที่อาจจะต้องไปหยุดการกลั่นแกล้งกันนั้นหรือเราอาจจะต้องแสดงออกว่าการกลั่นแกล้งกันอะ เราไม่ยอมรับนะเราที่เป็นผู้ใหญ่คนนั้นเราไม่เห็นด้วยและเรารู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่ด้วยกันนะสังคมนั้นๆในสถานที่นี้เราไม่ยอมรับนะกับการกลั่นแกล้งกันและครูเองก็ไม่ยอมรับนะที่จะมีการกลั่นแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
อย่าให้คำบูลลี่ที่มักง่ายของใครบางคนมาสร้างบาดแผลและลดคุณค่าในตัวเรา แต่จงสร้างสังคมที่ปฏิเสธการบูลลี่ และรังเกียจสิ่งเหล่านั้น เพราะเราไม่รู้เลยว่าคำพูดเล่นๆที่ไม่คิดอะไรของใครบางคน อาจสร้างบาดแผลที่ไม่มีวันหายให้กับเด็กคนหนึ่งได้